สวัสดีครับ Uh, good morning, Salari One, Taptawi, Deputy Governor from this state, school directors, honored guests, and all students, for honoring with your presence at the H M C Polymer Scholarship twenty twenty-four today. That everyone has access to quality education and can graduate successfully. Presenting today a total of one hundred fifty-four scholarships, including one
วันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเช้านี้ไปไปเปิดโครงการหนึ่งคือเรื่องของการติวเตอร์เข้ามหาวิทยาลัย ถามว่าเราจะไม่มีโอกาส ไปแบบนั้นเลยถ้าเรียนเพื่อเป็นสารตั้งต้นให้เด็กมีทักษะ มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิต
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นท่าน ท่านท่านท่านรองท่านรองผู้ว่าเป็นผู้มอบป้ายนะครับแล้วก็ท่านประธานบริษัทจะเป็นผู้มอบนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ กรฉัตรจันทร์สุริยะนะครับท่านรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและน้องๆตัวแทนนักศึกษาด้วยนะครับ
ขอขยับทางขวาหน่อยครับโอเค ครับผม
ในเฟรมแรกอาจจะมีการจัดเฟรมนิดนึงนะครับพี่ๆสื่อพี่ๆช่างภาพได้เลยนะครับ
เอ่อน้องนักศึกษาครับขอด้านนี้ท่านหนึ่งครับ
ครับผมท่าน
Uh, ระยอง Industrial Technical College first.
ป้ายป้ายป้ายไม่โอเคครับผม
ญาติมองกล้องกลางด้วยนะคะ
ให้พี่แจ้พูดเนี่ย เอาเอาหน่อยเอาหน่อย
ขอทั้งหมดนะครับมูฟมาด้านซ้าย step หนึ่งครับ
พยายามครับมองกล้องกลางเลยครับ
บาทนะครับ
เออตรงเนี้ย
ครับมองที่ช่างภาพส่วนกลางเราได้เลยนะครับเสื้อขาวตรงกลางเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของระดับมัธยมศึกษานะครับในแต่ละสถานศึกษานะครับระยองวิทยาคมนิคมอุตสาหกรรมนะครับเป็นทุนรายบุคคล
ได้เลยครับคุณครูครับ
ทุนการศึกษาจากผู้บริหารนะครับ
ตรงกลางนะครับ
ถ้าป้ายเรียงยังไงพี่ๆถือจำได้เลยนะครับ
น้องผู้หญิงนี่สูงสูงสลับ
ด้านนี้ครับคุณครู พร้อมกันครับหนึ่งสองสามมองกล้องกลางนะครับหนึ่งสองสามครับ ค้างไว้ก่อนนะครับพี่ๆเชิญครับ
และนี่นะครับก็เป็นการมอบ